หลงป่าแต่รอดชีวิตมาได้เพราะสัญญาณ เอส โอ เอส ที่ตนเองไม่ได้เป็นคนสร้าง เอ้า แล้วใครเป็นคนสร้างล่ะ หรือว่า สวัสดีวัยรุ่นทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผม F Pongpitak ในรายการปริศนาทั่วโลกหรือ Mystery World นั่นเองและปริศนาของเราในวันนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นปริศนาที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆโดยปริศนาที่ว่านี้นะครับเกิดขึ้นในประเทศญี่ปุ่นเมื่อประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ที่ณตอนนั้นนะครับได้มีเหตุการณ์คดีหลงป่าเกิดขึ้นซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับฟังดูแล้วก็อาจจะดูทั่วๆไปเพราะเรื่องราวนี้เนี่ยมันคือการช่วยคนหลงป่าจากสัญญาณ เอส โอ เอส หรือว่าสัญญาณขอความช่วยเหลือที่เจ้าหน้าที่เขาเจอนั่นเองซึ่งถ้าถามว่ามันน่าสนใจยังไงก็ต้องตอบตรงๆเลยว่าเรื่องราวเรื่องนี้มันมีความลี้ลับอยู่ครับเพราะเมื่อมีการสอบถามไปยังคนที่หลงป่าเกี่ยวกับเรื่องของสัญญาณ เอส โอ เอส นั้นคำตอบที่ได้มามันกลับตรงกันข้ามกับสิ่งที่พวกเราคิดเลยเพราะพวกเขาไม่ได้เป็นคนสร้างสัญญาณนี้ขึ้นมาครับและตรงนี้เลยครับมันเลยกลายเป็นปริศนาที่ทำให้คนเนี่ยสนใจเรื่องราวเรื่องนี้กันเป็นอย่างมากเลยนั่นเองเอาเป็นว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูสำหรับเหตุการณ์คดีคนหลงป่าที่ญี่ปุ่นที่ผมหยิบยกมาพูดในวันนี้เนี่ยตามข้อมูลนะครับมันได้เกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า นู่นเลยโดยเรื่องราวเรื่องนี้นะครับได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อนะตอนนั้นครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้รับแจ้งเหตุมาว่าได้มีชายนักปีนเขาสองคนหายตัวไปอย่างเป็นปริศนาและยังหาตัวไม่พบเลยซึ่งจุดที่พวกเขาหายไปนั้นคาดว่าน่าจะเป็นจุดบริเวณอุทยานแห่งชาติไดเซนสึอันจากเมืองฮอกไกโดนั่นเองและเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับได้รับแจ้งเหตุเป็นที่เรียบร้อยแล้วพวกเขาก็ต้องรีบออกปฏิบัติหน้าที่ทันทีโดยภารกิจครั้งนี้นะครับมีการส่งเฮลิคอปเตอร์ขึ้นไปบินสำรวจบริเวณรอบๆภูเขาฮาซาฮิดาเกะซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นจุดที่นักปีนเขาเนี่ยหลงแล้วก็พลัดกันไปอยู่ณตรงนั้นทีนี้เนี่ยทางทีมค้นหาครับเขาก็ได้ทำการออกค้นหาตั้งแต่เช้าตรู่ไปจนถึงช่วงเวลาแบบพระอาทิตย์ใกล้ตกเลยซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเป็นภารกิจที่ยากแล้วก็หินมากๆเลยเพราะบริเวณอุทยานแห่งชาติไดเซนสึอันนี้เนี่ยมันไม่ใช่บริเวณเขตที่มีพื้นที่น้อยๆเลยแถมส่วนใหญ่ยังเป็นป่าต้นไม้หนาทึบบังวิสัยทัศน์เต็มไปหมดเลยอีกด้วยแต่ทางนี้ทางนั้นครับโชคดีก็ยังเข้าข้างทั้งทางเจ้าหน้าที่แล้วก็นักปีนเขาที่หลงอยู่เพราะทางทีมค้นหาเนี่ยเขาได้เจอกับบางสิ่งบางอย่างที่สำคัญเข้าซึ่งบางสิ่งบางอย่างที่สำคัญนั้นนั่นก็คือสัญญาณขอความช่วยเหลือ เอส โอ เอส ที่ถูกสร้างขึ้นมาจากท่อนไม้ที่พวกเขาคาดว่าสัญลักษณ์อันนี้น่าจะถูกสร้างขึ้นมาจากนักปีนเขาทั้งสองคนที่หายตัวไปนั่นเองครับทางทีมค้นหาครับจึงทำการส่งคนไปลงในพื้นที่ใกล้กับสัญญาณ เอส โอ เอส ในพื้นที่บริเวณโดยรอบทันทีซึ่งทางทีมงานครับก็ใช้เวลาเพียงไม่นานจนสุดท้ายครับทางทิศเหนือของสัญลักษณ์นี้เจ้าหน้าที่ก็ได้พบกับชายสองคนที่เป็นนักปีนเขาที่กำลังหลงป่าอยู่จนได้และก็ได้ทำการช่วยเหลือชีวิตพวกเขาออกจากป่านี้ได้อย่างปลอดภัยในที่สุดนั่นเองทีนี้เนี่ยหลังจากที่ทีมกู้ภัยเนี่ยได้ช่วยพวกเขาทั้งสองออกมาแล้วทางเจ้าหน้าที่นะครับก็ได้เอ่ยปากชื่นชมกับนักปีนเขาทั้งสองคนเลยว่า อุ้ยพวกคุณเนี่ยเก่งมากเลยนะที่สามารถสร้างสัญลักษณ์ เอส โอ เอส ขึ้นมาเพื่อส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือจากทางเจ้าหน้าที่จนเจ้าหน้าที่ที่ขับขี่เฮลิคอปเตอร์มาพบเห็นและสามารถช่วยชีวิตพวกเขาได้แต่ทว่าหลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้พูดประโยคนี้ให้กับชายทั้งสองคนฟังกลับกลายเป็นว่าชายทั้งสองคนนั้นมีสีหน้าและท่าทีที่มึนงงพร้อมกับตอบไปว่าสัญญาณ เอส โอ เอส เหรอครับ เอ่อผมไม่รู้ว่าพวกคุณพูดถึงเรื่องอะไรกันตั้งแต่พวกผมหลงป่ามาผมไม่ได้ทำสัญญาณหรือสัญลักษณ์ขอความช่วยเหลือแต่อย่างใดเลยโอ้โหเท่านั้นแหละฮะพอคำตอบจากปากชายผู้หลงป่าทั้งสองออกมานั้นมันก็ทำให้เจ้าหน้าที่ถึงกับงงแล้วก็หน้าซีดไปเลยครับเพราะถ้าเกิดเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงแล้วใครกันล่ะเป็นคนทำสัญลักษณ์ เอส โอ เอส นี้ขึ้นมาหรือมันอาจจะเป็นสิ่งเหนือธรรมชาติหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่แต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 ่ก่อนที่เราจะฟุ้งกันไปมากกว่านี้เราลองมามองหลักฐานและโลกความเป็นจริงกันก่อนดีกว่าว่ามันมีสิทธิ์ที่จะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างอ่ะอย่างแรกเลยเป็นไปได้ไหมว่าก่อนหน้านี้อาจจะเคยมีใครหลงป่าและทำสัญลักษณ์นี้ขึ้นมาก่อนที่ชายทั้งสองคนนี้จะหลงภายในเวลาต่อมาเหมือนกับคนแรกซึ่งพอคิดได้แบบนี้ทางเจ้าหน้าที่ครับเขาก็ไม่รีรอรีบไปสืบเสาะหาข้อมูลทันทีและก็ถือว่าเป็นโชคดีอีกแล้วครับเพราะทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ได้เจอเข้ากับคดีคนหายที่เป็นผู้ชายเมื่อห้าปีก่อนอย่างเป็นปริศนานั่นเองซึ่งบอกเลยว่าปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีใครพบเจอชายที่หลงไปเมื่อห้าปีก่อนเลยด้วยซึ่งนั่นก็หมายความว่าดีไม่ดีภายในป่านี้ก็อาจจะไม่ได้มีเพียงชายสองคนที่เขาค้นพบหลงป่าอยู่นี้เพียงลำพังแต่อาจจะมีคนอื่นหลงเหลือและอาจจะรอการช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่อยู่ตลอดเวลาก็เป็นได้เพราะฉะนั้นเมื่อเจ้าหน้าที่คิดได้แบบนี้เขาก็ไม่รีรอช้าเร่งรีบดำเนินการในการออกสำรวจในครั้งที่สองทันทีเลยครับ ซึ่งภารกิจในการสำรวจช่วยเหลือผู้เสียชีวิตในครั้งที่สองนี้เนี่ยก็ได้เริ่มขึ้นในเช้าวันถัดมาทันทีโดยจุดที่พวกเขาจะค้นหานะครับนั่นก็คือบริเวณจุดที่เจอสัญญาณ เอส โอ เอส ในตอนแรกเลยปรากฏว่าพวกเขาเนี่ยก็ต้องผงะกับสิ่งที่พวกเขาเจอหลังจากที่ค้นหากันไปได้เพียงไม่นานเท่านั้นเพราะสิ่งที่พวกเขาค้นพบในบริเวณสัญญาณรอบๆ เอส โอ เอส นั้นนั่นก็คือเขาค้นพบซากกระดูกของมนุษย์คนหนึ่งที่กระจัดกระจายอยู่รอบๆพื้นที่ เอส โอ เอส นี้เต็มไปหมดเลยครับ แล้วจากการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับก็มีการค้นพบด้วยว่าร่องรอยของกระดูกมนุษย์คนนี้มีบางชิ้นส่วนเนี่ยเหมือนโดนสัตว์บางชนิดกัดแทะไปแล้วด้วยซึ่งทางเจ้าหน้าที่ที่เห็นแบบนั้นเนี่ยเขาก็ต้องรีบเก็บข้าวเก็บของเก็บทุกอย่างที่เป็นหลักฐานเนี่ยกลับมาให้ได้เพื่อที่ว่าจะให้หลักฐานเหล่านี้มาให้แพทย์ชันสูตรต่อเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปว่ามันใช่แบบที่พวกเขาคาดการณ์หรือเปล่าซึ่งหลังจากที่แพทย์เนี่ยได้ชันสูตรออกมาผลที่ออกมาเนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างกับที่ทางเจ้าหน้าที่เขาคาดการณ์เลยแต่เขาได้ผลเพิ่มเติมจากการตรวจ ดี เอ็น เอ ในกระดูกออกมาว่าโครงกระดูกนี้เป็นโครงกระดูกของผู้หญิงนั่นเองครับซึ่งตรงนี้เท่าที่หลายๆคนฟังมารู้สึกแปลกๆมั้งปะถ้าย้อนกลับไปในตอนแรกจำได้ไหมครับว่าผมพูดว่าอะไรผมพูดว่าคดีคนหายเป็นผู้ชายคดีคนหายที่เป็นผู้ชายเมื่อ ห้า ปีก่อนอย่างเป็นปริศนานั่นเอง ซึ่งบอกเลยว่าปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีใครพบเจอชายที่หลงไปเมื่อ ห้า ปีก่อนเลยด้วย ซึ่งในตอนแรกผมพูดแบบนี้ไปจริงๆ แต่ผลชันสูตรอ่ะมันกลับบอกออกมาว่าคนคนนี้เขาเป็นผู้หญิง ทีนี้เนี่ยก็ว้าวุ่นทางเจ้าหน้าที่เลยครับ เพราะจากที่คดีคนหายควรจะเป็นแค่สองคดีเท่านั้น ตอนนี้มันอาจจะกลายเป็นสามคดี หรือสี่คดี หรือห้าคดี หรืออาจจะมีคนหลงป่ามากกว่านั้นในพื้นที่บริเวณนี้อีกเยอะแยะมากมายเลยก็เป็นได้ ทีนี้เลยทำให้เจ้าหน้าที่ต้องลงพื้นที่ตรวจสอบอีกรอบอย่างละเอียดโดยเร็วที่สุดเลยนั่นเอง และการสำรวจรอบที่สามเนี่ยก็เริ่มขึ้นในทันทีครับ ซึ่งการสำรวจรอบนี้เนี่ยถือว่ามีโชคค่อนข้างเยอะเลยก็ว่าได้ เพราะในการสำรวจครั้งที่สามนี้นะครับพวกเขาสำรวจได้เพียงไม่นาน พวกเขาก็พบกับเบาะแสที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเข้า โดยเบาะแสที่สำคัญที่ว่านั้นนั่นก็คือร่องรอยการขุดหลุมที่มีขนาดใหญ่มากพอที่จะให้คนคนหนึ่งลงไปนอนได้อย่างสบายเลยนั่นเอง แถมเท่านั้นยังไม่พอครับเพราะพวกเขายังพบกระเป๋าเป้อีกหนึ่งใบด้วย โดยภายในกระเป๋าเป้ใบนี้นะครับจะประกอบไปด้วยข้าวของเครื่องใช้อุปกรณ์อาบน้ำต่างๆ เยอะแยะมากมายเลย ซึ่งอุปกรณ์ทั้งหมดนี้นะครับเห็นได้ชัดเลยว่ามันไม่ใช่อุปกรณ์ของผู้หญิงอย่างแน่นอน และเท่านั้นยังไม่พอเพราะภายในกระเป๋าเนี่ยยังมีเครื่องเล่นเทปพร้อมกับตลับเทปเพลงการ์ตูนอนิเมะอีกมากมายเลยด้วย ซึ่งในตอนแรกเจ้าหน้าที่ที่เห็นเนี่ยเขาก็งงว่าทำไมเทปเพลงมันเยอะขนาดนี้ล่ะมาเข้าป่าไม่ใช่หรอจะเอาเพลงมาฟังทำไม แต่พอเจ้าหน้าที่ได้ลองเปิดเทปทั้งหมดฟังดูแล้ว ปรากฏว่ามันมีเทปม้วนหนึ่งครับที่ได้ถูกอัดเสียงทับเอาไว้ โดยภายในเทปม้วนนั้นนะครับได้บันทึกประโยคเดิมซ้ำๆและพูดวนซ้ำๆแบบนี้ครับ ซึ่งประโยคนี้นะครับถ้าแปลออกมาเนี่ยก็จะหมายความประมาณว่า
ช่วยด้วย ผมติดอยู่ที่หน้าผา ช่วยผมด้วย ผมต้องการความช่วยเหลือ ผมอยู่ไม่ห่างจากตำแหน่งที่พบเฮลิคอปเตอร์ ผมไม่สามารถขยับตัวไปไหนได้ เพราะมีไม้ไผ่จำนวนมากกีดขวางผมอยู่ ได้โปรดช่วยพาผมออกไปจากที่นี่ที
ซึ่งพอเป็นแบบนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ปะติดปะต่อเรื่องราวทั้งหมดได้ระดับหนึ่งแล้ว แล้วก็สรุปออกมาว่า จริงๆแล้วเนี่ยไอ้หลุมนี้เนี่ยน่าจะเป็นหลุมที่คนหายเมื่อห้าปีก่อนเนี่ยเขาทำการขุดเอาไว้ ซึ่งเจ้าของเทปเสียงเจ้าของอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยก็คือคนที่ขุดหลุมนั่นแหละ และเขาคนนั้นเนี่ยก็อาจจะพลาดตกจากหน้าผาในบริเวณพื้นที่ใกล้ๆนี้จนทำให้เขาเนี่ยบาดเจ็บสาหัสเข้า และนั่นเลยทำให้เขาเนี่ยอาจจะขยับตัวยากไปสักเล็กน้อยถึงปานกลาง และดีไม่ดีถ้าเกิดเจ็บหนักก็อาจจะไม่สามารถทำให้เขาเนี่ยออกหาอาหารในป่าหรือว่าน้ำเพื่อประทังชีวิตได้เลย และด้วยเรี่ยวแรงที่ค่อยๆ ลดลงลดลงบวกกับบาดแผลที่เจ็บหนักมากขึ้น คนคนนี้เลยตัดสินใจอัดเทปเอาไว้เพื่อเปิดใส่เครื่องเล่นเทปให้มันพูดวนๆซ้ำๆขอความช่วยเหลือเพื่อที่ว่าใครจะมาได้ยินและจะได้มาช่วยเขาในเวลาต่อมานั่นเองครับแต่ก็เป็นที่น่าเสียดายครับเพราะต่อให้เขาเปิดดังเท่าไหร่เปิดวนเท่าไหร่ก็ไม่มีใครมาพบเขาเลยสุดท้ายคนคนนี้ก็เลยต้องจบชีวิตลงและเมื่อเขาจบชีวิตลงแล้วก็โดนสัตว์อื่นๆเข้ามารุมกินซากนั่นเองครับซึ่งอันนี้ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาได้คาดเดาขึ้นมานั่นเองแต่ทว่าเท่าที่ฟังมาผมว่าหลายๆคนก็น่าจะไขปมหลายๆอย่างออกไปได้แล้วแต่
บางอย่างมันก็ยังมีปมที่ยังไขไม่ออกอยู่ ซึ่งปมที่ว่านั้นนั่นก็คือเรื่องของผลชันสูตรเกี่ยวกับเพศของศพโครงกระดูกที่พบในการค้นหาครั้งที่สองนั่นเองครับ ซึ่งจำได้ไหมฮะว่าผมพูดว่าอะไร ซึ่งภารกิจในการสำรวจช่วยเหลือผู้เสียชีวิตในครั้งที่สองนี้เนี่ยก็ได้เริ่มขึ้นในเช้าวันถัดมาทันที แต่เขาได้ผลเพิ่มเติมจากการตรวจ ดี เอ็น เอ ในกระดูกออกมาว่าโครงกระดูกนี้เป็นโครงกระดูกของผู้หญิงนั่นเองครับ ใช่ครับผมบอกว่าเขาเป็นเพศหญิง ซึ่งมันค่อนข้างที่จะขัดแย้งกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นพอสมควรเลย และต่อให้จะคิดว่าเฮ้ยอาจจะมีคนหลงป่าเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่คนคนนี้หรือว่าคนที่เป็นเจ้าของก็เป็นได้ ถามว่าเป็นคิดแบบนั้นได้ไหมมันก็คิดได้ครับ แต่มันจะยิ่งทำให้สโคปการค้นหาเนี่ยกว้างขึ้นแล้วก็ไม่รู้เลยว่ามันจะมีคนที่ตามค้นหาเนี่ยอยู่จริงหรือเปล่าอีกด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับโดยส่วนตัวผมแล้ว ผมก็ยังรู้สึกแปลกๆกับคดีนี้อยู่ดี ผมเลยไปทำการ research ข้อมูลเพิ่มเติมมา ผลปรากฏว่าจริงๆแล้วเรื่องราวเรื่องนี้ครับมันถูกเคลียร์ไปได้มาไม่นานนี้เอง ซึ่งบทสรุปของเรื่องนี้นั่นก็คือในเวลาต่อมาครับทางเจ้าหน้าที่เนี่ยรู้สึกว่าหลักฐานต่างๆมันขัดแย้งกับผลชันสูตรศพของทางการแพทย์เป็นอย่างมาก ทางเจ้าหน้าที่ครับเขาก็เลยโวยให้ทางการแพทย์ตรวจสอบเรื่องราวนี้อีกครั้งหนึ่งและผลที่ออกมานั่นก็คือทางการแพทย์มาเปลี่ยนคำยืนยันครับว่าคนคนนี้จริงๆแล้วไม่ใช่ผู้หญิงแต่เป็นผู้ชายอย่างแน่นอน และเมื่อปะติดปะต่อเรื่องราวทั้งหมดแล้ว และเราได้รู้ว่าคนคนนี้ที่เสียชีวิตและเป็นโครงกระดูกกระจัดกระจายไปแล้วเนี่ยเป็นผู้ชายแล้วนั้น นั่นก็หมายความว่าคนคนนี้คือคนคนเดียวกับคนที่ขุดหลุมขึ้นมาและมีของอยู่ในหลุมหลุมนั้นนั่นเองครับ ซึ่งนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของเราในวันนี้นะครับที่ผมได้หยิบยกมาแล้วก็มีการเฉลยออกมาแล้วเกือบ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเอง ซึ่งตรงนี้ก็ต้องบอกคุณผู้ชมตรงๆว่าถ้าฟังมาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบมันก็เคลียร์ไปหมดแล้วมันก็คงจะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่เหรอพี่ ตรงนี้ก็ต้องบอกตรงๆเลยว่ามันจะมีหลักฐานบางอย่างที่ไม่สามารถยืนยันได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ด้วยองค์ประกอบและปัจจัยต่างๆเนี่ยมันชี้มาไปทางเดียวกันแล้ว เพราะฉะนั้นผมเลยบอกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเป็นไปตามที่เนื้อหาที่ผมบอกแน่นอน ส่วนอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผมเผื่อใจไว้เนี่ยผมคิดว่าดีไม่ดีมันอาจจะมีคนหลงป่าที่มากกว่าเพียงแค่สองคนนี้หรือคนก่อนหน้านี้และอาจจะมีคนที่หลงป่านานกว่านี้และอยู่ในป่านี้มานานกว่าพวกเขาสองคนแล้วด้วยก็อาจจะเป็นไปได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นผมเลยไม่ปิดกั้นเรื่องนี้เนื่องจากว่าสถานที่แห่งนี้เป็นอุทยานแห่งชาติที่คนเนี่ยเข้ามาเที่ยวบ่อยมันก็มีสิทธิ์เป็นไปได้สูงว่าอาจจะมีคนอื่นที่หลงป่าไม่ต่างจากคนเหล่านี้นั่นเองครับเอาเป็นว่าเพื่อนๆฟังเรื่องราวหลงป่าครั้งนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้บอกผมมาหน่อยละกันเอาเป็นว่าท่านรักกันชอบกันอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราในวันนี้ถ้าเกิดคำพูดคำจาได้ไม่สุภาพหรือข้อมูลตัวไหนผิดพลาดประการใดผม F Pongpitak ต้องกราบขอประทานอภัยไว้ในที่นี้ด้วยแล้วเจอกันสัปดาห์หน้าวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ